สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวแชร์ประสบการณ์กระเป๋าเป็น กระเป๋าคาดอกนะครับที่ หลายๆคนก็นิยมกันนะครับผมในแบรนด์ของตาดา Balenciaga นั่นเองนะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นใบนี้นะฮะก็เป็นกระเป๋าคาดเขาเรียกว่าคาดอกเนาะ ไม่รู้ว่ามีศัพท์เฉพาะหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับของบาลองก็เป็น อ่า product ชิ้นแรกที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็ ตอนซื้อเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะอยากได้อะไรมากเท่าไหร่พอดีว่าไปเดินที่ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับก็เห็น เข้าช็อป Balenciaga ไปนะฮะก็ ไปสะดุดตากับใบนี้นะพอดีว่าไม่มีส่วนตัวเป็นกระเป๋าใบเล็กคาดอกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า จุดประสงค์ในการใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาไปเดินพวกเดินตลาดเดินห้าง พวก grocery อะไรเงี้ยนะครับผม ก็ไว้เลือกซื้อของมันก็สะดวกไม่เกะกะดีนะครับน้ำหนักเบา ก็มาดูที่ ตัว Product นะครับจริงๆอันนี้เป็นสีเทานะครับจริงๆที่ช็อปเนี่ยเขาบอกว่า จะมีทั้งสีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปเนี่ยจะมีสีเทากับสีน้ำเงินซึ่งสีน้ำเงินแล้วสะพายอยู่แล้วมันไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะฮะส่วนสีดำก็ไม่มีก็มีแต่สีเทา ก็เลยเลือกสีเทามาใช้นะครับจริงๆผมเองก็เป็นชอบอ่า ของที่ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นั้นๆอย่างเช่นเรารู้ว่า Balenciaga เขาก็มี signature แบรนด์ตรงที่เป็นหมุด โลหะหมุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอดีใน product ของผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีการ adapt พวกหมุดแล้วก็ ลายการถักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับการเย็บก็คิดว่าเออมันก็ยัง มีความเป็น Balenciaga อยู่รวมไปถึงตัว material ที่ใช้ก็เป็นหนังแกะที่เป็น ย่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขานะครับตรงนี้ข้อดีคือว่าทำให้น้ำหนักกระเป๋ามันเบานะครับ สำหรับใบนี้นะครับด้วยตัวการออกแบบแบบนี้จะบอกว่า อ่ามีความจุมากเลยทีเดียวนะสามารถที่จะใส่ได้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดมันเป็นกระเป๋าใส่คาดอกนี้ถ้าเราสะพายไปเยอะก็ข้อเสียคือว่ามันจะทำให้ มันถ่วงแล้วก็ห้อยลงมารวมไปถึงมันก็จะรู้สึกว่า กลายเป็นว่าจากที่มัน กระทัดรัดมันก็จะกลายเป็นเกะกะแทนไปครับเวลาก้มเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเกะกะนะครับ ความจริงใบนี้ก็ซื้อมาได้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้วประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิวแล้วก็บอกว่าใช้งานมาเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ สำหรับขนาดนะครับความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับความสูงอยู่ที่สิบห้าเซนแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะครับซึ่งตรงนี้ความกว้างเราสามารถที่จะปรับขยายได้จากการที่แกะหมุดตรงนี้นะครับ มันจะแปะอยู่นี้นะครับแล้วเราก็เอาออกมันก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ย มันขยายตัวได้อีกนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใส่มากมันก็จะทำให้มันไม่กระทัดรัดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าการที่ใส่มันจะทำให้รูปทรงมันยิ่งเสียไปอีกนะฮะ เนื่องจากว่ากระเป๋ามันก็ไม่มีทรงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราแกะไปมันจะทำให้มันดูไม่สวยอีก ส่วนตัวเวลาใช้ก็จะ ปิดเอาไว้อย่างนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ซึ่ง สำหรับสีเทาของเขานะมันก็จะออกเทาๆเขียวๆนะครับ เป็นการคาดนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีช่องซิปหนึ่งช่องนะครับ ก็ ยาวพาดทั้งแนวแบบนี้เลยนะฮะ สามารถที่จะใส่ของได้ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ข้างในก็เป็นบุผ้าสีดำธรรมดาปกตินะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือที่จับซิปก็เป็น เป็นการใช้หนังยาวๆนะครับ ติดเอาไว้ ข้อดีก็คือว่าสามารถที่จะเปิดกระเป๋าได้ง่ายนะฮะ ส่วนด้านในช่องใหญ่นะครับ ก็จะมีซิปอยู่สองช่องด้วยกันนะครับ สามารถทำให้เวลาเปิดใช้งานก็คือสะดวกไม่ว่าจะเปิดจากด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้างในเราเนี่ยก็จะเป็นกว้างๆอย่างนี้เลยนะฮะ ภายในบุด้วยหนังสีดำธรรมดา แล้วก็มีช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่งด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Balenciaga นะ เป็น Hot Stamp สีเงิน <coughs> เป็นหนังแปะไว้อยู่นะครับ ซึ่งข้อดีจากการที่เขาใช้วัสดุอย่างนี้ทำก็คือว่า มีความจุเยอะนะครับ สามารถใส่สิ่งของได้เยอะนะฮะ ก็คิดว่าสามารถที่จะพกเฉพาะของจำเป็นเวลาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็เพียงพอนะครับ สำหรับสายคาดครับก็จะเป็นหนังล้วนนะครับ ไม่สามารถที่จะแกะได้ก็คือว่าจะยึดติดกับบริเวณด้านหลังที่เป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นหนังยึดติดไว้นะครับ สามารถนำมาคาด อกได้นะฮะ นี่นะครับ จะยืนให้ดูนะฮะ อันนี้ส่วนตัวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ใช้ปรับระดับสายที่สั้นสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะฮะ ก็คิดว่าส่วนตัวแล้วมันก็กำลังอยู่ พอดีนะครับ ไม่ไม่ได้สั้นหรือยาวไป ถ้าเราใส่ของไปมันก็จะ ถ่วงลงมานิดนึงเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้สูงหน่อยก็ คาดสูงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ หรือว่าไม่รู้ถ้าเกิดไว้หลังนี่ก็ดูสวยดี ไว้หลังก็ดูสวยดีนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยก็คือว่าไว้ด้านหน้าดีกว่านะฮะ เวลาคนหยิบ คนจับจะได้ ปลอดภัยกว่านะฮะ แล้วก็เวลาใช้งานเราก็สามารถที่จะ control ได้จากด้านหน้าเลยก็สามารถที่จะหยิบ สิ่งของต่างๆได้จากตรงนี้นะครับ ง่ายได้นะฮะ ซึ่งนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเจาะรูเอาไว้สำหรับหนังนะครับ อยู่ที่ห้ารูด้วยกันนะฮะ สามารถปรับระดับได้ ซึ่งจากตัวอย่างที่ผมคาดเมื่อกี้ก็คือจะอยู่ที่ระดับสั้นสุดก็จะสามารถอยู่ได้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดยาวกว่านี้คิดว่ามันจะไม่เหมาะ ก็คือว่า ถ้ายาวกว่านี้มันก็คือจะห้อยออกมามากกว่านี้นะครับ จริงๆส่วนตัวเราคิดว่าแค่ปรับระดับสั้นสุดของเขามันก็ยังห้อยเลยนะ ถ้าจริงถ้าดูข้างๆเนี่ย มัน เนี่ยมัน อันนี้สั้นสุดแล้ว แต่ว่าเวลาไปมันก็จะแบบ ห้อยได้อะไรเงี้ย มันก็โคลงเคลงอยู่นะฮะ ส่วนของหนังที่เขาอ่าส่วนของสายคาดที่เขาใช้เป็นหนังเนี่ย พอเราใช้ไปใช้ไปหนังมันจะเริ่มยืด มันจะเริ่มคลายออกทำให้ระดับความยาวที่เรากะว่าตอนแรกมันพอดีเนี่ย มันก็ ยืดออกมาหย่อนออกมาหน่อยทำให้ อย่างที่เห็นกระเป๋ามันจะห้อยตกออกมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนส่วนตัวเข็มขัดหรือว่าตัวเบลที่ใช้นะครับ มันก็ใช้จาก โลหะนะครับ ก็ ทนทานนะครับ ไม่ค่อยมีสครัชเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวหมุดเจาะเนี่ย จริงๆถ้าไปเจาะเองเนี่ยผมก็ จริงไม่แนะนำนะ เพราะว่า รูที่เขาเจาะมาให้จากช็อปเนี่ยมันจะมีการยาข้างในใช่ไหมถ้าเราไปเจาะเองเนี่ย มันจะทำให้หนังมัน ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบ พอไปเจาะมันก็จะเป็นหนังเปลือยข้างในใช่ไหมเวลาเราใช้ไปมันก็จะลุ่ยๆออกเป็นเส้นหรือเปล่านะถ้าเราไปเจาะเองแล้วมันไม่ได้ผ่านการยาการเคลือบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองไปหาร้านที่เขามี service ตรงนั้นก็ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเราถ้าเกิดคิดว่าเจาะรูเยอะๆแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะยิ่งเห็นเป็นรูเยอะๆมันก็จะทำให้เรา กระเป๋าเราไม่สวยเข้าไปอีกนะฮะก็เลยคิดว่า ใช้อย่างนี้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับสวยดีนะฮะ สำหรับข้อเสียอย่างหนึ่งที่พบเจอนะคือว่าเวลาเราปรับสายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าเราปรับสายขึ้นไปให้มันสั้นสุดนะครับ มันจะมีส่วนที่เหลือตรงเนี้ยเป็นปลายออกมา ซึ่งตรงเนี้ยจากที่เราเห็นมันเป็นสายคาด แต่ว่ามันก็ไม่ มันก็ทำยึดติดกับตรงนี้ มันไม่สามารถที่จะ รูดเข้ามาเก็บได้ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็จะมีสายที่มัน งอๆอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเวลาเราใช้ไปแรกๆสายมันจะตรงแหละ แต่พอเราใช้ไปเรื่อยสายมันก็จะงอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ย อย่างที่บอกว่าเราสะพายเนี่ยฮะ มันก็จะเนี่ย มันก็จะแบบงอชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้แบบ มันดูเกะกะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับราคากระเป๋าใบนี้นะครับ ก็ อันนี้จากของสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะครับ ขายที่มา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้า ตอนที่ยังไม่มาอยู่ที่เอาท์เลทผมก็ไม่มั่นใจราคาเท่าไหร่ น่าจะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะฮะ แต่คิดว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นการดีไซน์ที่สวยนะครับ อยู่ในรูปแบบของ Balenciaga แล้วก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็คือว่าสามารถพกพากระทัดรัดครบองค์ประกอบนะครับ สำหรับคราวนี้นะครับ เรามาดูว่า กระเป๋าจิ๋วแบบนี้นะฮะ แล้วจะใส่อะไรได้บ้างนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะลองนะครับจากของใช้ส่วนตัวก่อนนะฮะ อย่างเช่นนะครับ ปกติแล้วก็จะมีพกกระเป๋าสตางค์ไปหนึ่งใบนะครับ ก็ สามารถใส่เข้าไปนะครับใส่ได้ นะฮะ ก็ เป็น อ่ากระเป๋าใส่เหรียญนะครับหนึ่งอันนะครับผม ยังคงใส่ได้อยู่อันนี้คือคัดแต่ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น key holder นะครับรวมถึงกุญแจรถนะฮะก็ ใส่เข้าไปอีกอันนึง ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ปริมาตรก็ค่อนข้างเต็มนะฮะ อันนี้คือใส่ไปสามอย่างละยังเก็บทรงได้อยู่นะยังเรียบๆอยู่ ด้านในนะก็จะเห็นนะมีอยู่สามอย่างแล้ว ลองอย่างหนึ่งนะครับเป็นแว่นตานะครับอันนี้ของ Yves Saint นะครับก็ยังพอได้อยู่นะครับอันนี้เป็นแว่นกันแดดนะฮะ แต่ถ้าเกิด เป็นทรงกระเป๋าแว่นที่หนากว่านี้นะครับ โดยส่วนตัวไอ้ถ้าอย่างเป็นกล่องแว่นกุชชี่อันนี้นะฮะลองใส่เข้าไปดูอันนี้เป็นแว่นสายตานะฮะ แว่นกุชชี่เนี่ยกระเป๋าบวมเลยฮะมันจะแบบ ไม่เริ่มไม่สวยละแต่ยังปิดได้นะ แต่มัน มันจะเวลาเราสะพายแล้วมันจะยิ่งหย่อนลงมานะครับอาจจะจะลองสะพายให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบใส่ของเยอะๆนะ เนี่ยมันจะแบบปูอะแล้วมัน กลายว่ามัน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 ไม่ มันพกพาไม่สะดวกแล้วนะครับแล้วมันก็จะหนักด้วย จะลองเอาออกนะครับแล้ว ลองเปลี่ยนเป็น แว่นกระเป๋าแว่นทรงแบนๆดู ก็ยังพกพาได้นะครับ แล้วส่วนตัวเราคิดว่าความจุเนี่ยก็จะได้สี่อย่าง อย่างที่เสนอไปเมื่อกี้นะครับก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนช่องหน้าก็ยังใส่ได้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยช่องหน้าเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นกระดาษซับมันก็ได้นะครับบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี้เป็นของชิเซโดนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ก็ยังได้อยู่นะ อาจจะพกพวกสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มได้เข้ามาอีก อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่มากหรือว่าอาจจะเป็นขนม เคี้ยวเล่นอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้แต่ส่วนตัวไม่ได้ใส่เลยเพราะว่ามัน มันมันมีทรงมันมันจะนุ่มออกนะครับ ประมาณนี้ ก็จริงเราก็ แล้วส่วนตัวนะถ้าคิดว่าใส่ก็สิ่งของที่จำเป็นเท่านี้ก็เพียงพอที่จะใส่ไปหนึ่งใบแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่เหมาะกับผู้ชายนะครับ สามารถใช้ได้แล้วก็ พกพาได้สะดวก น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้ แพงเวอร์จนเกินไป ก็ใบนี้นะครับก็ <coughs> อย่างที่บอกไปนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะมาอยู่ในถุงผ้าที่เป็นสีเทาของ Balenciaga นี้นะ ก็เป็นผ้าปกตินะครับ เวลาซื้อมาเราก็จะได้เป็นอันนี้ซองใส่ใบเสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก care card อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปกติ นี้เก็บไว้ในถุงผ้า ส่วนตัวแล้วหนังเนี้ยแทบจะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเลยนะ ก็คือว่า ไม่ต้องใช้น้ำยาขัดหนังอะไรเพราะมันเงาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ คิดว่าดูแลรักษาง่ายนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยโดนน้ำไม่รู้ว่ามันจะ ซึมหรือว่ามันจะเลอะเทอะขนาดไหนนะครับ เรื่องฝีเย็บตะเข็บอะไรเนี่ยก็แน่นหนาเรียบร้อยนะครับ ทนทานอยู่นะฮะ ก็นี้ใช้งานก็ ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องคุณภาพอะไรนะครับ แต่จะต้องระวังพวกหมุดโลหะตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะมีการ scratch ได้บ้าง เวลาเราเอาไป ใส่ว่ามันไปชนกับอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็เป็นค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ได้เป็นมากอะไร เนี่ยถ้าถ้าดูจากกล้องอะไรครับ ก็ดูเผินๆก็ ยังสวยงามอยู่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังมองหาพวกกระเป๋าคาดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นใบเล็กๆหน่อยนะครับ ก็ Balenciaga ก็เป็น แบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เผื่อเป็นตัวเลือกเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ยังคงมีเอกลักษณ์ของบาลอง แล้วก็ราคาไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ อย่างไรแล้วก็วันนี้ก็ขอจบการแชร์ เจ้าตัวกระเป๋านี้ไว้นะครับ โอกาสหน้าเราสามารถพบกันได้อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ